สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้มาอารมณ์ดีอมยิ้มแก้มปริกับความน่ารักขี้เล่นของพระเอกซุปตา barrynadech ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมแกล้งของทุกกอง แต่ล่าสุดโดนปรับเสียนซะแล้วล่ะค่ะ โดยนางเอกรุ่นน้องมาแรงแพทริเชีย กลางกองถ่ายละครลมซ่อนรักเลยค่ะ
อยู่นอกจอโปรยยิ้มหวานลักยิ้มบูมเรียกเสียงกรี๊ดคอแตก แต่อยู่ในกองถ่ายเมื่อไหร่ รอยยิ้มสุดเท่ของซุปตาณเดชน์จะกลายเป็น smile แบบเจ้าเล่ห์ทันที ล่าสุดในกองถ่ายละครลมซ่อนรัก ซึ่งเป็นฉากดุเดือด เดี่ยวสุริยนต์มาเปิดศึกถึงออฟฟิศท่ามกลางสองนางเอกสุดสวยแต้วณฐพรและแพทริเซีย แบรี่เดี่ยวมีโชว์บู๊แบบทักษะแน่น ๆ ให้เชียร์กันเท่ๆ แต่ก่อนจะเข้าฉากนี้หนุ่มแบรี่ป่วนสมาธิ ทั้งแต้วทั้งทีมงานตากล้องมาหมดแล้ว ก่อนจะรู้ตัวว่าจะโดนปราบเซียนโดยนางเอกที่มาแรงที่สุดในนาทีนี้ สาวแพทริเซียสุดสวย ที่ฉวยจังหวะนาทีชีวิตที่ณเดชน์หมดทางสู้แล้วจริง ๆ นั่นคือ ช่วงที่สีสันบันเทิงสัมภาษณ์คู่กับเดี่ยว ถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ ในฉากแบรี่คุยอย่างเมามัน ก่อนจะโดนสาวแพทควักวาซาบิเต็มนิ้ว มาป้ายปากเต็มๆเน้นๆ ได้แก้แค้นแบบจี๊ดขึ้นสมอง กล้ากระตุกหนวดเสือตัวพ่อแบบนี้ นัดหน้าตัวใครตัวมันนะคะน้องแพท
ล้างปากแป๊บ
เดี๋ยว มานี่ไม่ได้
แค่นี้ไม่มีวันหมด แค่นี้ไม่มีวันหมดครับ ผมป้ายตากล้องเลยไหมฮะ